สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อต้นไม้ครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นข้าวค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อตีครับ
โอ้สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อเกษตรเอาชาวบ้านครับ
ชื่ออะไรนะ
ชาวบ้านครับ
ชอปเปอร์วันนี้เรามาที่ไหนกัน
ภูเขากระโดง
เขากระโด ง
เย้
เย้
อ้าวมุ่งหน้าไปเขากระโดงไปดูปล่องภูเขาไฟ
นอนนอนนอนเต็มเลย
ปล่องภูเขาไฟอ่าระวังลื่นระวังลื่นอย่าวิ่งอย่าวิ่งโอ้บอกไม่ทันแล้วครับพี่น้องภาษาเด็กน้อยครับคล้องกุญแจอธิษฐานใครมีกุญแจก็อธิษฐานว่าอธิษฐานอาเปอร์อธิษฐานว่าชาติหน้าชั้นใดขอให้ฉันพูดชัดให้ฉันหายอธิษฐานเรียนเก่งอะไรว่าไปอธิษฐานพนมมือ
เธอขอให้เราเรียนเรียนเก่งมากๆเราได้รางวัล
เออ ได้รางวัลด้วยอธิษฐานในใจก็ได้อ่าอธิษฐานพนมมืออธิษฐานเรียนเก่งเรียนเมืองนอกออกเมืองไทยไปอเมริการรับปริญญามาฝากพ่อฝากแม่อะไรก็ว่าไปอธิษฐานอธิษฐานเรียนเก่งๆอายุยืนยาวร่ำรวยอะไรก็ว่าไปอธิษฐานอพนมมืออธิษฐานตี
แค่นี้เสร็จแล้วแค่สาม
เออพาเด็กๆมาเที่ยวเที่ยวนะฮะไม่มีใครรับมุกมุกนะฮะวันนี้เราก็มาตรงนี้นะครับผมมาบริเวณสะพานสะพานอะไรเอ่ย
ลงอยู่
สะพานอะไรเด็กๆอ่ะเดินระวังเดินระวังด้วย
สะพานลอย
อ่าเดินระวังอ่าระวังผู้ใหญ่ด้วยอ่าอ่ามาเนี่ยมาเนี่ยตีตีมาเนี่ยอยู่ใกล้ลูกใกล้อาชายมันระวังระวังลื่นระวังลื่นลูก
ลื่นไป
อ้าว
ใช่
โอ้อ้าว
เนี่ยโคตรอันนี้อันนี้โคตรกลัวเลย ตีตะลี่อแอ
อย่ามองไปข้างล่าง
อยากมอง
ท่านผู้ชมครับเนมาครับเปอร์อ่า
บรรยากาศมันดีดิข้างล่าง
อ่าดูครับท่านผู้ชมอ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยกำลังดู YouTube เรา
สวัสดี
สวัสดี
โอ้เรามาที่ไหนเรามาที่ไหนเอ่ย
ค่ะ
กระโดด volcano
เขา กระโดง
โอ้นี่ปากปล้องภูเขาไฟใช่ไหมใช่นักเรียนต้องรู้เนี่ยนี่นี่สวย
อย่ากรีดทำไม
สวยไหมสวยไหมสวยธรรมชาติไหม
สวย
อืมโอ้ยอย่าเสียงดังเห็นพระ
ตรงกุญแจนั้นตรงกลางเลย
อืม
ก่อนจะถึงตรงกลาง
ไอ้ตี
อย่าเสีย
อย่าทำแบบนี้
อืม
มันเดินช้า
มาเสีย
เด็กพาเด็กๆมา
จัง
เฮ้
เที่ยว
ย
เดินลัดเลย
สนุกไหมสนุกไหม
สนุก
สนุกครับสนุกค่ะสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
เออโอเคมาเรื่อยๆ
ไม่จับ
ไม่รู้เขาสร้างได้ไง
อ่า
เออไม่ต้องจับก็
สูงไหมสูงไหม
สู
สอง
ท่าน ท่านผู้ชมครับอ่านี่ มาดูตรงนี้นะความสูงนะครับ
เราต้องไปที่บก
แล้วก็
บกจ๋าฉันรักแก
สำหรับอ่าใครที่มีลูกหลานลูกเล็กเด็กแดงลักษณะอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะครับใครที่มีลูกเล็กเด็กแดง
เฮ้ย ลูกเล็กเด็กแดง
ก็ ครับใครที่มีเด็กอ่าอายุน้อยถ้าเดินสะพานก็อยู่ในความควบคุมของผู้ปกครองนะฮะ
เฮ้ย ลื่น ตี
เพราะว่าป้องกันอันตรายนี่ถ้าตก
เราไปถึงบกแล้วก็ลงมาแล้วก็ข้ามไปนู่นแล้วก็มาถึงวัด
เกิด เด็กตกลงไปนะครับหนึ่ง
สามคน
พอดีมั้ง
อาจจะทำให้เล็บขบได้
เร็วรีบเดิน
เย้ อาไปไหนกัน
เราไปทางนู้น
หลังจากนี้ไปเราจะพาท่านผู้ชมไปชมพระองค์ใหญ่ด้านบนนะคะ ตามมาเลยค่ะ
โอ้
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงพระคู่บ้านคู่เมืองแล้วนะคะ เราจะพากันไป กราบนมัสการกันค่ะ
ป่ะอ่าตามไป
บายบา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ย
อ่าชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากค่ะ
โอ้เหนื่อยมากเมื่อกี้ขึ้นมาเหนื่อยไหมครับผม
ไม่
โอ้ไม่เหนื่อยเลยเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยมากไหมครับ มากไหมครับ
อ่ะเหนื่อยมากเลยครับ
โอ้เหนื่อยไหมครับ
ไม่อะครับ
โอ้ทำไมล่ะแข็งแรง
แข็งแรงครับ
โอ้จะลงไปอีกไหมเนี่ย
ลงลง
อีกลง
อ้าวเอาไหนลองลงให้อาชายดูสิโอ้
ค่ะ
เอางี้ใครนับขั้นบันไดครบอาชายมีรางวัลให้นับขั้นบันไดจนบันไดสุดท้าย
โอ้
อ้าวลงไปเลยแล้วแต่ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งค่อยๆเดินไปค่อยๆนับไป
ลึกอะ
นับขั้นบันไดไปเรื่อยๆตีไม่ลงไปเขาเหรอ
มา
เดี๋ยวนับอันนี้กันเหรอ
ช่วงนี้ต้นโยนีปีศาจกนุยขม้อยหรือต้นหีผีหรือมะกอกโค้ง เนี่ยก็ เจ็ดปีล่วงมาด้านด้น หาหนึ่งน้องนางเดียววสาน นะครับนี่คือต้นกนุยขม้อย ต้นกนุยขม้อยหรือต้นมะกอกผี นะครับผมอันนี้ออกสำเนียงไม่ชัดเจนนะฮะเหมือนเจ้าของภาษากนุยขม้อยนะฮะเราออกสำเนียงไม่ชัดเจนต้องขออภัยด้วยนะ ต้นกนุยขม้อยนะฮะ มี เอ่อเรื่องตำนานสืบสาน ปรากฏนะครับ ผมจะไม่อ่านให้หมดนะเพราะว่าอ่านหมดเดี๋ยวท่านผู้ชมจะง่วงนอนครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ